มีผู้สงสัยเกี่ยวกับเรื่องวิวัตกัป นะที่ก็ กล่าวถามมาเรื่องพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีเมตตาบารมีมา7 ปี แล้วก็ไม่ได้เกิดไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีก7วิวัตกัปอยากทราบว่ามันยาวนานขนาดไหน โอ้โห ผู้พูดก็คงจะไม่รู้หรอกมั้งเพราะว่ามันนานเหลือเกินไม่มีใครนับได้ แต่ก็นี้เขามีแบบในตำราเขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้มันมีอายุกัปอันตรกัป อสงไขยกัป แล้วก็มหากัปมหากัปนี่โลกเกิดถึงโลกสลาย อายุกัปหมายถึงอายุมนุษย์เนี่ย เป็นช่วงๆอย่างช่วงของเรานี่100 ปี75 ปี100 ปีเนี่ยบางช่วงก็เจริญไปถึงอสงไขยปีก็คือนับไม่ได้ แต่ในสมัยพระศรีเมตไตรนะครับ 80,000 ปีที่จะมาบังเกิดขึ้น อายุมนุษย์เนี่ยแปรผัน ไปเรียกว่าอายุกัป บางช่วงก็10 ปีบางช่วงก็ไปเป็น20 30 40เป็น100 ปีพันปีหมื่นปีแสนปีจนกระทั่งเป็นอสงไขยปีคือนับไม่ได้ ส่วน อันตรากัปก็คืออายุมนุษย์ที่แปรผันไปในระหว่าง10 ปีถึงอสงไขยปีขึ้นขึ้นลงลง เมื่อคราวศีลธรรมเสื่อมอายุมนุษย์ก็ลดลงเมื่อคราวศีลธรรมมันเจริญขึ้น อายุมนุษย์มนุษย์เริ่มรักษาศีลปฏิบัติธรรมกันอายุมนุษย์ก็เจริญขึ้น จนกระทั่งถึงเป็นอสงไขยปีคือนับไม่ได้ ส่วนอสงไขยกัปนั้นมี64อันตรากัป นะ อสงไขยกัปนะอสงไขยกัปเพราะว่านับไม่ได้เขาก็แบ่งว่าเป็นมี64อันตรากัปก็คือมนุษย์ ที่หมุนมนแล้วว่าเกิดเจริญขึ้นเสื่อมไปเจริญขึ้นเสื่อมไปเนี่ย64 ครั้ง นะ เพราะฉะนั้นมันพัฒนาไปเป็นรอบๆเดี๋ยวก็เจริญอายุเจริญขึ้นเดี๋ยวก็เสื่อมไปนะอันนี้ก็หนึ่งรอบแล้ว มี64อันตรากัป หวังเข้าใจว่าอันตรากัปนั่นคือมนุษย์เนี่ยมีอายุอยู่ในช่วง10 ปีถึงอสงไขยปีแต่ส่วนอายุกัปนั่นก็คือ อายุในแต่ละยุคแต่ละสมัยบางทีก็100 ปีบางทีก็พันปีหมื่นปีแสนปี แต่อันตรากัปนี่เป็นส่วนที่มันเป็นรอบใหญ่ขึ้นมา ระหว่างที่มนุษย์มีอายุ10 ปี100 ปีแสนปีเนี่ย จนกระทั่งเป็นอสงไขยปีเนี่ยแล้วก็จนกระทั่งลดลงมาจนกระทั่งถึง10 ปีเนี่ยเป็นหนึ่งรอบ หนึ่งอันตรากัปอันนี้มี64อันตรากัปนะอสงไขยกัป แล้วก็นี่โลกเกิดถึงโลกสลายเนี่ยมันเป็นมหากัป แบ่งกันเป็น4อสงไขย โลกธาตุหนึ่งก็มีเป็นจักรวาลหนึ่งอะแหละจักรวาลเนี่ย ไม่ใช่โลกนี่ไม่ใช่โลกมนุษย์นะ อย่างเดียวมนุษย์ที่ว่าเป็นอุตรเป็นชมพูทวีปนี่อย่างเดียวนะมันก็รวมทั้งทวีปต่างๆมีทั้งเขาพระสุเมรุมีทั้งอะไรต่อมีอะไรนี่ เป็นโลกธาตุก็เป็นจักรวาลหนึ่ง ดวงอาทิตย์ดวงอาจารย์ยังหมุนรอบ ภูเขาพระสุเมนเนี่ย นะ สวรรค์ชั้นเดินดาวดึงส์ก็จัดเป็นโลกโลกหนึ่งเหมือนกัน เทวโลก พรหมโลก เพราะนั้น ในมหากัปหนึ่งมันมีสี่อสงไขย ในสี่อสงไขยอสงไขยหนึ่งมี64อันตรกัปก็ว่าสี่อสงไขยก็256อันตรกัป โอ้โหมันยาวนานมากเลย จักรวาลที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยเรียกว่าหนึ่งมหากัป แบ่งออกเป็นมีสี่อสงไขยกัป สี่อสงไขยเนี่ยมีอะไรบ้างสี่อสงไขยกัปเนี่ยมีสังวัตกัป สังวัตตถายีกัปสังวัตกัปเนี่ย เริ่มโลกถูกทำลายแล้วจักรวาลนี่เริ่มถูกทำลายแล้ว สังวัตถายีกัปนี่ถูกทำลายเนี่ยจบสิ้น ไม่เหลือหลอ สิ่งมีชีวิตไม่เหลือหลอ วิวัตกัป ก็เริ่มเจริญขึ้น นะโลกเริ่มเกิดขึ้นวิวัตถายีกัปก็แล้วโลกก็ที่สมบูรณ์แล้วมีสิงหาราสัตว์มีต้นไม้ภูเขาเหล่ากามีพืชพันธุ์ธัญญาหารนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ย มันยาวนานมากจนนับไม่ได้ อสงไขยแปลว่านับไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งมหากัปมีสี่อสงไขย สี่แห่งการนับไม่ได้ในหนึ่งแห่งการนับไม่ได้คือหนึ่งอสงไขยประกอบไปด้วยสังวัตกัปสังวัตถายีกัป นะและวิวัตกัปวิวัตถายีกัปเนี่ยซึ่งมันแบ่งกันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยาวนานมาก นะถ้าอยากจะหารายละเอียดเราลองไปเปิดดูใน Google พิมพ์คำว่าวิวัตกัปหรือวิวัตถายีกัปอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้รู้รายละเอียดโดยเฉพาะใน ของพระอภิธรรมสังคหะที่เขาอยู่ใน หัวข้อเพจที่มัน ของ Facebook อยู่ พิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วให้เราอ่านเราก็ศึกษาไปมีรายละเอียดมากเลย แต่การวินิจฉัยการอธิบายรายละเอียดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นนี่ขอให้ใช้ไม่ต้องเชื่อในการอ้างตำราไม่ต้องเชื่อในการฟังตามกันมาไม่ต้องเชื่อในการติดข่าวแต่เราศึกษาว่าเป็นอุทาหรณ์ สิ่งที่พระองค์สอนว่าคือถอนไปนิพพานสอนให้เรามีแค่ทุกข์กับความดับทุกข์แค่นั้นเองเจริญสติปัฏฐานสี่ในทางรวบยอดมัวแต่ไปสงสัยอย่างอื่นเนี่ยก็เสียเวลา แต่เราจะศึกษาเพื่อไปประดับความรู้เพื่อเป็นสิ่งที่ว่า เหมือนกับว่าให้เราเนี่ยได้มีศรัทธาปลูกศรัทธาในพุทธศาสนาในการที่เรียกว่านี่คือทุกข์นี่เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นี่คือความดับคือข้อปฏิบัติให้ดับ เพราะมันยาวนานมากโอ้โห พระพุทธเจ้าจึงสอนให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นมนุษย์เนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์มันยากเข้ามาแล้วมนุษย์มันสอนได้ไง เพิ่มพูนสติปัญญาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้ สามารถทำความเข้าใจที่จะออกจากทุกข์ได้แต่สัตว์มันทำไม่ได้สัตว์นรกก็ทำไม่ได้เปรตอสุรกายแต่เทวดานี่ฟังธรรมพระพุทธเจ้า เสวยผลบุญจึงจะต้องฟังธรรม ถึงจะพัฒนาปัญญาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารอในภาษามีศีลเมตไตรเนี่ยเราก็ต้องไปเกิดไปเป็นมนุษย์ให้ได้ แล้วก็อธิษฐานจิตไปเกิดในศาสนาพระศรีเมตไตรแล้วก็บำบัดทำไม่ทำชั่วทำดี ด้วยกายวาจาใจไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าไปเกิดอยู่บนเทวโลกอยู่บนสวรรค์เนี่ยเราก็สามารถที่จะมีเชื้อสายในพุทธศาสนาเราก็ อาจจะได้มีโอกาสได้พบพระศรีเมตไตรแต่โอกาสที่จะเป็นมนุษย์เนี่ยมันยาก นะมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยต้องมีกุศลกรรมบท การไม่ทำชั่วทำดีในรูปแบบต่างๆกายวาจาใจ บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือในรูปอื่นก็ตามที่เป็นความดี ถ้าเราทำความชั่วมาอะไรเนี่ยก็เราทำให้เกิดความร้อนใจเนี่ยนั่นคือนรกเรามีความโลภแล้วก็อะไรนะก็เป็นเปรตแล้ว ในระหว่างที่ว่า พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแต่เราได้ภาพสภาพของความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราไม่ได้ฟังธรรมเนี่ย หรือเราไม่สนใจธรรมเนี่ยเราไม่ได้สร้างเราไม่ได้มีบารมี นะสร้างร่วมกันมาเราไม่ได้เริ่มตั้งแต่บัดนี้วันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่ม ภาวนาตัวเป็นพุทธมามกะ คล้ายๆว่าเป็นผู้นับถือในพระรัตนตรัยแล้วเราพยายามไม่ทำชั่วทำดีแล้วก็พยายามปฏิบัติสมถะวิปัสสนาตามกำลังของเรา ชาตินี้ไปได้ก็ไปถ้าชาตินี้ไปไม่ได้ก็พระศรีเมตไตรพระศรีเมตไตรยังไปไม่ได้ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดๆไป